ที่เนินสวนลำไยติดชุมชน แปลงนี้เคยตั้งขายไว้ที่ 550,000 บาท ตอนนี้เจ้าของต้องการขายด่วนอยู่ที่ 450,000 บาท พื้นที่ 1 งาน 93.2 ตารางวา ท่านไหนสนใจดูรายละเอียดคลิปก่อนหน้าที่เราเคยถ่ายได้เลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูที่เนินสวนนะฮะ อยู่ติดกับชุมชน อยู่บ้านทรายงามนะฮะ ตำบลดอยลาน อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย ที่ดินแปลงด้านหน้าของทุกท่านเลยนะฮะ ล้อมรั้วลวดหนามแล้วสี่ด้านนะฮะ ด้านหน้าแปลงหันหน้าไปทางทิศใต้นะฮะ ถนนด้านหน้านะฮะ ถนนด้านหน้าเป็นถนนคอนกรีตนะฮะ มีความกว้างอยู่ 4 เมตรนะฮะ มาตรฐานของเทศบาล และก็มีไหล่ทางกว้างข้างละประมาณ 2 เมตรนะฮะ เป็นสวนลำไยนะฮะ ลูกค้าเป็นสวนลำไยลักษณะเป็นที่เนินนะฮะ สูงกว่าถนนเล็กน้อยนะฮะ ที่เราดูนะฮะ ตามวิดีโอที่ทุกท่านเห็นเลยนะฮะ ไฟฟ้าน้ำประปาอยู่หน้าที่ดินนะฮะ มีมิเตอร์น้ำนะฮะ นี่ฮะ มิเตอร์น้ำของหมู่บ้านติดตั้งให้แล้วนะฮะ ไฟฟ้าก็อยู่หน้าแปลงเลยนะฮะ เสาไฟฟ้าโยงเข้าหน้าแปลงได้เลยนะฮะ ด้านหน้ามีความกว้างอยู่ที่ 19 เมตรนะฮะ ความลึกอยู่ที่ 36 เมตรนะฮะ รูปแปลงสวยนะฮะ รูปแปลงสวยเลยทีเดียว เป็นสวนลำไยนะฮะ เต็มพื้นที่นะฮะ ปลูกลำไยเต็มพื้นที่มีประมาณ 20 กว่าต้นได้นะฮะ นี่ก็มีต้นไม้ใหญ่นะฮะ อยู่ต้นหนึ่งไม่รู้ว่าต้นอะไรนะฮะ รั้วนะฮะ รั้วรอบสี่ด้านพื้นที่ 1 งาน 93.2 ตารางวานะฮะ เจ้าของขายอยู่ที่ 550,000 บาทนะฮะ เอกสารเป็นโฉนดครุฑแดง ห่างจากตัวเมืองเชียงราย 27 กิโลเมตรนะฮะ ไปเซเว่นบ้านจำบอนอยู่ที่ 2 กิโลเมตร ห่างถนนหลักเชียงรายเทิงนะฮะ เข้ามาเพียงแค่ 100 เมตรถึง 150 เมตรนะฮะ ไปสนามบินแม่ฟ้าหลวงอยู่ที่ 35.9 กิโล ไปเทศบาลดอยลานนะฮะ อยู่ที่ 1 กิโลเมตรนะฮะ มีเพื่อนบ้านนะฮะ อันนี้ก็เป็นเพื่อนบ้านของชาวต่างชาตินะฮะ เป็นสามีคนไทยนะฮะ อยู่ติดกันเลยนะฮะ พื้นที่เขาเยอะเลยนะฮะ สวยเลยทีเดียว ตกแต่งแบบธรรมชาตินะฮะ พื้นที่ตรงนี้ติดกันเลยนะฮะ สร้างบ้านได้นะฮะ ลูกค้าเก็บไว้สร้างบ้านได้ไม่ต้องถมดินนะฮะ ลักษณะเป็นที่เนินอยู่แล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูในพื้นที่กันนะฮะ นะฮะ เป็นสวนลำไยนะฮะ ดินนี่ดินดำเลยนะฮะ ดินนี่สวยเลยนะฮะ สำหรับเพาะปลูกได้เลยนะฮะ ถ้าต้องการสร้างบ้านต้องตัดต้นไม้ออกบ้างนะฮะ เพราะว่าเขาปลูกลำไยนะฮะ เต็มพื้นที่เลย ด้านหลังก็จะมีต้น ลึกนะฮะ ลึกพอสมควรนะฮะ 36 เมตร ใช้ได้เลยนะฮะ ด้านหลังได้ถนน ด้านหลังขอโทษนะฮะ ด้านหลังได้กำแพงนะฮะ กำแพงคอนกรีตหนึ่งด้านจากเพื่อนบ้านนะฮะ ทำรั้วคอนกรีตอีก 3 ด้านนะฮะ นะครับ พื้นที่ด้านหลัง ก็บรรยากาศดีนะฮะ ร่มรื่นมากแถวนี้ต้นไม้เยอะนะฮะ ต้นไม้เยอะ เป็นสวนของชาวบ้านเป็นส่วนใหญ่นะฮะ ด้านหน้า เดี๋ยวตามไปชมทางออกจากพื้นที่กันนะฮะ ลูกค้าว่าเข้าออกจากถนนหลักลึกหรือเปล่านะฮะ เมื่อกี้เข้ามาก็ไม่น่าจะเกิน 150 เมตรนะฮะ เข้ามาไม่ลึก ได้พื้นที่เยอะนะฮะ พื้นที่เยอะ สร้างบ้านได้ทำสวนได้เก็บไว้เก็งกำไรได้นะฮะ เอกสารเป็นโฉนดครุฑแดงนะฮะ เป็นโฉนดครุฑแดง ก็ตามไปชมทางออกจากพื้นที่แปลงกันนะฮะลูกค้า นี่คือแปลงที่จะขายนะฮะ เข้าจากถนนหลักเป็นเส้นตรงนะฮะ เข้ามาเป็นเส้นตรง ก็น่าจะอยู่ราวๆที่ 150 เมตรนะฮะ ลักษณะเป็นที่เนินขึ้นมานะฮะ ซอยนี้ไม่ต้องกลัวน้ำท่วมนะฮะ ถนนเชียงรายเทิงด้านล่างต่ำนะฮะ ต่ำกว่าเป็นเมตรเลยนะฮะ เลี้ยวซ้ายก็จะไปบ้านโป่งเกลือนะฮะ สถานีรถไฟนะฮะ ก็มีอยู่ใกล้ๆ ก็ประมาณ 2 กิโลเมตรนะฮะ สถานีโป่งเกลือเลี้ยวขวาก็จะไปเมืองเชียงรายนะฮะ ลูกค้าท่านไหนสนใจที่ดินแปลงนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้ที่ 0932927167 หรือว่าทักไลน์ wasan.thailand นะฮะ สำหรับคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน โปรดติดตามต่อคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ